สถานที่บางแห่ง มันเงียบสงบ จนแทบไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่า มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ซ่อนอยู่ แสงแรกของวันใหม่มาเยือนอ่าวบ้านดอน ที่นี่ตำบลลีเล็ด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสัญญาณว่าทุกชีวิตต้องตื่นนอน และเริ่มต้นออกทำมาหากิน เจริญ ชาละวัน ชายวัยกลางคนแห่งชุมชนบ้านห้วยซับ ขับเรือหางยาวฝ่าสายน้ำออกสู่ปากอ่าวบ้านดอน ต้นไม้นานาพันธุ์ในป่าชายเลน ความสดชื่นสีเขียวขจี สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำท้องทะเลอาจดูเวิ้งว้างและไร้จุดหมาย แต่เมื่อนั่งเรือไปประมาณ สามสิบ นาที ก็ถึงสถานที่อันเป็นความหวังของเจริญ ยอดักกุ้งคืออุปกรณ์ประมงอย่างง่าย ใช้อวนถักเป็นถุงขนาดใหญ่ กว้างประมาณ สิบห้า ศอก ผูกติดกับไม้ แล้ววางลงน้ำเพียงไม่กี่นาที ยกขึ้นมาดักกุ้งได้วันละหลายกิโลกรัมที่น่าแปลกใจ เจริญบอกว่า อาชีพประมงในพื้นที่นี้ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอย่างยั่งยืน ได้ประกอบอาชีพที่ต่อเนื่องจากการประมง เช่น รับจ้างคัดแยกกุ้ง ค้าขายสัตว์น้ำ และทำกะปิ สด ใหม่ สะอาด อร่อยถึงใจ ต้องกะปิเย็นใจเป็นสิ่งที่การันตีของดีแห่งชุมชนบ้านห้วยซับ ป้าเย็นใจ คือคนรุ่นที่สามที่รับช่วงต่อยอดผลิตกะปิคุณภาพ ที่มีอายุยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี
กุ้งที่ได้เราหามาได้จากทะเลนะคะ ก็เราเอามาคัดแยกขยะ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาด ถึงก็เอามาตาก ตากก็แห้งพอประมาณ แล้วก็เราก็เอาไปตำหักคอ ตำหักคอครั้งแรกอะเราจะหมักไว้ประมาณสองถึงสามวัน เสร็จแล้วก็เอามาตากอีกครั้งหนึ่ง พอครั้งที่สองก็แห้งพอประมาณแล้วแหละ แล้วก็เอามาตำเป็นกะปิพร้อมทานเลยอะค่ะ กุ้งที่เราหามาได้นั่นก็คือสดสะอาด อ่าไม่ผสมสารเจือปนใดๆทั้งสิ้น รับประกันคุณภาพค่ะได้รับรางวัล กะปิคุณภาพ ของจังหวัดสุราษฎร์ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กะปิของเรานะคะสามารถทำได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิทานคู่กับปลาทูและผักลวก หรือจะนำมาทำน้ำปลาหวานทานคู่กับมะม่วงก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะคะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำพวกเราช่วยกันดูแลปลูกป่าชายเลนเช่นต้นโกงกางต้นจากต้นลำพูต้นตะบูน เพื่อสร้างความมั่นคงให้ระบบนิเวศ และนำมาซึ่งรายได้ของชุมชนนะคะและถ้าพื้นที่อื่นเอาใจใส่เหมือนพวกเราฉันคิดว่าความสุขจะเกิดกับชุมชนนั้นแน่นอนค่ะ
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่ได้รับ จากป่าชายเลนแห่งนี้ ทุกอย่างเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติในระบบนิเวศที่ได้รับการปกป้อง และดูแลรักษาอย่างดี จึงเหมือนสวรรค์น้อยๆ ให้สิ่งมีชีวิตได้พึ่งพาอาศัย ระหว่างคน สัตว์ และป่าไม้ อยู่ร่วมกันในท้องทะเล และเกื้อกูลกันอย่างน่าอัศจรรย์